ครับตอนนี้ก็ถอดหน้าจอนะครับ เอา แอล อี ดี backlight มาเช็คนะครับ เราก็จะปรับ ย่านไปที่นะครับมัลติมิเตอร์เนี่ยจะปรับย่านไปที่ วัดไดโอดนะครับ แล้วก็เอา มาวัดค่อมนะครับ วัดค่อม ระหว่างหลอดนะครับ มันจะมีจุดให้วัดนะครับ วัดค่อมไปเลยนะครับ ทีละตัวนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมัลติมิเตอร์เนี่ยจะจ่ายไฟที่ สองจุดห้า โวลต์นะครับ มันเพียงพอแค่หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็จะวัดค่อมนะครับ หลับขั้วนะครับ ขั้วบวก ขั้วลบดูดีๆนะครับ มันเป็น แอล อี ดี มันมีขั้วนะครับ นี่นะครับ ติดนะครับ นี่นะครับ แอล อี ดี ติด นี่นะครับ เราก็จะวัดไป ทีละตัวนะครับ ตอนนี้เช็คดูแล้ว อืม ก็ ดีหมดนะครับ เราก็จะสันนิษฐานว่าเป็นที่ ชุด driver นะครับ ชุด driver